พี่น้องคนไทยครับ ใครจะไปคิดว่าสงครามเสียงแนวชายแดน จะมาพร้อมกับเรื่องสุดพีคขนาดนี้ เพราะฝั่งนู้นเตรียมลำโพงมาเต็มที่ หวังจะสู้กับ สี่ร้อย ลำโพงของเรา แต่ดันพลาดท่า ลำโพงล้มทับคนของตัวเอง เละเทะ ยังไม่ทันได้เริ่มก็แพ้แล้วครับ อ่า คุณผู้ฟังครับ เรื่องราวสุดอลหม่านที่ผมกำลังจะเล่าให้ฟังเนี่ย มันคือมหากาพย์สงครามเสียงของจริง ที่เกิดขึ้นสดสดร้อนร้อนๆบริเวณแนวชายแดนสระแก้ว ที่คนไทยเราเนี่ยรวมพลังกันเอารถเครื่องเสียงขนลำโพงไปมากกว่า สี่ร้อย ตัว คุณผู้ฟังฟังไม่ผิดครับ สี่ร้อย ตัว แล้วก็เปิดกระหึ่มทั้งเพลงชาติ เพลงปลุกใจ ไปจนถึงเสียงผี เสียงเครื่องบินรบ เพื่อกดดันชาวกัมพูชาที่รุกล้ำเข้ามาในแผ่นดินของเรา แต่เรื่องมันพีคตรงนี้ครับ คือฝั่งกัมพูชาเขาก็พยายามจะสู้กลับนะ เตรียมเครื่องเสียงชุดใหญ่ของตัวเองมาเหมือนกัน กะว่าจะมาเปิดแข่ง มาวัดกันไปเลยว่าของใครจะดังกว่ากัน แต่ โชคชะตาเหมือนจะเล่นตลกครับคุณผู้ฟัง เพราะยังไม่ทันได้จะเปิดเพลงสู้กันสักแอะเดียวเนี่ย ก็เกิดอุบัติเหตุซะก่อน เรื่องราวทั้งหมดเป็นยังไง จุดเริ่มต้นมันมาจากไหน แล้วทำไมเรื่องง่ายๆ แค่ขนลำโพงมันถึงกลายเป็นโศกนาฏกรรมได้ วันนี้ผมจะเล่าให้ฟังแบบหมดเปลือกเลยครับ เอาละครับ เรามาย้อนดูจุดเริ่มต้นของมหากาพย์สงครามลำโพงครั้งนี้กันก่อน เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันมีที่มาจากความขัดแย้งที่สั่งสมมานาน บริเวณชายแดนจังหวัดสระแก้วแถวๆบ้านหนองจานกับบ้านหนองหญ้าแก้ว ซึ่งเป็นพื้นที่พิพาทที่ยังตกลงกันไม่ได้ครับ แต่ปัญหาคือฝั่งกัมพูชาเนี่ยเขาไม่รอการตัดสินอะไรทั้งนั้น บุกรุกเข้ามาตั้งหลักปักฐานทำเหมือนเป็นที่ของตัวเองซะงั้น ซึ่งมันก็คือพื้นที่อธิปไตยของไทยชัดๆ แน่นอนว่าคนไทยในพื้นที่ก็ไม่ยอมสิครับ มันก็เลยเกิดการกระทบกระทั่งกันมาเรื่อยๆ มีการยั่วยุ มีการคุกคามกันตลอดเวลา จนความอดทนของคนไทยมันเดินทางมาถึงขีดสุดแล้วครับ คือมันทนไม่ไหวแล้วจริงๆ แล้วแล้วนะครับก็มีอัศวินม้าขาวโผล่มาครับ คุณผู้ฟังน่าจะรู้จักกันดี กันจอมพลังนั่นเอง พี่กันแกก็คงจะทนไม่ไหวเหมือนกัน เลยจัดปฏิบัติการเอาคืนแบบแสบๆ คันๆ ขึ้นมาในช่วงวันที่ สิบถึงสิบสาม ตุลาคม พี่กันแกเอารถแห่ครับ รถแห่ที่ติดตั้งเครื่องขยายเสียงชุดใหญ่แบบจัดเต็ม ขับไปจอดประชิดชายแดนเลย แล้วก็เริ่มปฏิบัติการเสียงสยองขวัญ คุณผู้ฟังลองนึกภาพตามนะครับ กลางค่ำกลางคืนที่มันควรจะเงียบสงบเนี่ย แต่ฝั่งกัมพูชาที่รุกล้ำเข้ามาเนี่ย ต้องมาเจอกับเสียงผีโหยหวน เสียงผู้หญิงกรีดร้อง เสียงหมาหอนรับกันเป็นทอดๆ ยัง ยังไม่พอแค่นั้นครับ พี่กันแกยังฉายหนังเรื่องแคมป์ห้าหนึ่งหนึ่งหรือแคมป์ห้าหนึ่งหนึ่งเนี่ย ซึ่งเป็นสารคดีเกี่ยวกับค่ายผู้ลี้ภัยเขมรในอดีต ใช้วนให้ดูกันจะๆตรงนั้นเลย โอ้โห เอาซะชาวกัมพูชาฝั่งตรงข้ามเนี่ย เกิดอาการตื่นตระหนกขวัญผวา นอนไม่หลับกันไป สองถึงสาม คืนติดๆกันเลยทีเดียว พอเจอไม้นี้เข้าไป กัมพูชาก็เต้นสิครับ ดิ้นพล่านเลย รีบส่งคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนของเขา ที่ชื่อย่อว่า ซี เอช อาร์ ซี เนี่ย ไปร้องเรียนต่อสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น ทันทีเลยนะ อ้างว่าประเทศไทยกำลังทรมานทางจิตใจพลเมืองของเขา โอ้โห ใช้คำใหญ่โตมาก บอกว่าการกระทำของเราเนี่ยมันมีผลกระทบต่อกลุ่มเปราะบาง ทั้งเด็ก ผู้สูงอายุ แล้วก็ผู้พิการ ฮะ ตอนบุกรุกเข้ามาเนี่ยไม่คิดถึงคนกลุ่มนี้บ้างหรอครับ ทีนี้พอโดนกล่าวหาแรงขนาดนี้ ฝั่งไทยเราก็ต้องออกมาตอบโต้สิครับ จะเงียบอยู่
แต่ยังไงกองทัพบกของเราก็ออกมาชี้แจงแบบชัดๆตรงๆเลยว่าไอ้การเปิดลำโพงเนี่ยมันเป็นแค่การแสดงออกเชิงสัญลักษณ์อย่างสันติของประชาชนคนไทยที่เขาอัดอั้นตันใจที่เขาสุดจะทนกับการถูกบุกรุกแผ่นดินเกิดแล้ว ท่านพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกในตอนนั้นก็ออกมาย้ำจุดยืนอย่างหนักแน่นเลยครับว่าเราทำในพื้นที่ของเราเราไม่ได้มีเจตนารุนแรงอะไรเลยมันเป็นแค่การสะท้อนความไม่พอใจของคนไทยเท่านั้นเอง ชัดเจนนะครับคุณผู้ฟังเราทำในบ้านเรา เอาละครับคุณผู้ฟัง หลังจากโดนปฏิบัติการเสียงผีของกันจอมพลังเล่นงานซะจนนอนไม่หลับไปหลายคืนแถมยังไปฟ้อง ยู เอ็น แล้วก็ไม่เป็นผล ฝั่งกัมพูชาก็คงจะคิดว่าเฮ้ยแบบนี้ยอมไม่ได้ต้องเอาคืนในเมื่อมาด้วยเสียงก็ต้องตอบโต้กลับไปด้วยเสียงพวกเขาเลยตัดสินใจเตรียมการตอบโต้ครั้งใหญ่ครับโดยการไปขนเอาเครื่องเสียงขนาดยักษ์ชุดใหญ่แบบที่เห็นตามงานคอนเสิร์ตเลยนะคุณผู้ฟังเอามาติดตั้งบนรถไถ ใช่ครับรถไถ กะว่าจะเอารถไถติดลำโพงยักษ์เนี่ยมาจอดประจันหน้าแล้วเปิดเพลงสู้กับลำโพง สี่ร้อย ตัวของฝั่งไทยเรา คือกะจะทำสงครามเครื่องเสียงกันแบบเต็มรูปแบบไปเลยสื่อของกัมพูชาเองก็ประโคมข่าวกันใหญ่โตเลยนะครับบอกว่าเนี่ยกำลังจะมีการเคลื่อนย้ายลำโพงขนาดยักษ์มาที่ชายแดนแล้วนะเตรียมตัวรับมือกันได้เลย แต่คุณผู้ฟังครับ เรื่องที่มันพีคที่สุดเรื่องที่มันตลกไม่ออกหรืออาจจะตลกที่สุดในประวัติศาสตร์ความขัดแย้งเลยก็ว่าได้มันเกิดขึ้นตรงนี้แหละครับ คือ ยังไม่ทันที่รถไถติดลำโพงคันนั้นจะเดินทางมาถึงชายแดนยังไม่ทันได้เปิดเพลงสู้กับเราแม้แต่เพลงเดียวระหว่างที่กำลังขนย้ายลำโพงชุดใหญ่มหึมากันอยู่นั่นเองเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ลำโพงครับ ไอ้ลำโพงยักษ์ที่บรรทุกอยู่บนรถไถนั่นแหละ มันเกิดเสียหลัก พลิกคว่ำแล้วก็ตุ้ม ล้มทับใส่คนขับกับผู้ช่วยที่มาด้วยกัน เละครับ บาดเจ็บสาหัสเลย โอ้ย คุณผู้ฟังคิดดูสิครับ คือมันเหมือนหนังตลกที่บทเขียนมาแบบหักมุมสุดๆ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดบันเตียเมียนใจของกัมพูชาเองเลยนะครับ ในช่วงวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ตุลาคม ทีมกู้ภัยต้องรีบเข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบเหตุเป็นการด่วน ภาพที่ออกมาคือคนเจ็บนอนอยู่กับพื้น แล้วก็มีซากลำโพงกองอยู่ข้างๆ มันเป็นภาพที่จะว่าน่าสงสารก็ได้ แต่จะว่ามันเป็นเรื่องสุดปั่นก็ได้เหมือนกัน สุดท้ายเป็นไงครับ ไอ้แผนการที่จะมาเปิดสงครามเครื่องเสียงกับไทยเรา ที่โม้ไว้ซะดิบดี ก็ต้องหยุดชะงักลงแบบกระทันหัน พับโครงการไปโดยปริยาย ก่อนที่จะได้เริ่มด้วยซ้ำไป คือยังไม่ทันได้รบ ก็แพ้ภัยตัวเองไปซะแล้ว จบเกมแบบงงๆกันไปทั้งสองฝั่ง นี่มันยิ่งกว่าตลกร้ายอีกนะครับเนี่ย ในขณะที่ฝั่งกัมพูชากำลังวุ่นวายกับอุบัติเหตุลำโพงล้มทับคนของตัวเองอยู่นั้น ตัดภาพมาที่ฝั่งไทยครับ โอ้โห คนละเรื่องเลย เพราะข่าวที่ว่ากัมพูชาจะเอาลำโพงมาสู้เนี่ย มันไปกระตุกต่อมคนไทยกลุ่มหนึ่งเข้าอย่างจัง นั่นก็คือกลุ่มคนรักเครื่องเสียงทั่วประเทศไทย พอพวกพี่ๆเขาได้ยินข่าวเท่านั้นแหละ นัดรวมตัวกันเลยครับ ในช่วงวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า ตุลาคม ที่บ้านหนองจานจังหวัดสระแก้ว กลายเป็นจุดนัดพบของสุดยอดรถเครื่องเสียงจากทุกๆสารทิศ มากันหมดครับ ไม่ว่าจะกาญจนบุรี ราชบุรี และอีกหลายจังหวัด คือมากันด้วยใจล้วนๆ คุณผู้ฟังนึกภาพตามนะครับ รถกระบะ รถบรรทุก ที่ด้านหลังดัดแปลงเป็น
รถบรรทุกลำโพงขนาดยักษ์ทยอยขับเข้ามาในพื้นที่ คันแล้วคันเล่า แต่ละคันนี่ไม่ใช่ธรรมดานะครับ บางคันมีลำโพง สามสิบ ตัว บางคัน สี่สิบแปด ตัว จัดเต็มสุดๆก็ หกสิบสี่ ตัวต่อคัน ยังยังมีเด็ดกว่านั้นอีก บางคันถึงขั้นเอารถเครนมายกแผงลำโพงให้สูงขึ้นไปอีก เพื่ออะไรนั่นแหละครับ ก็เพื่อให้เสียงมันดัง และส่งไปได้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้ไงล่ะครับ พอรถทุกคันมาจอดรวมกัน คุณผู้ฟังครับ มันคือภาพที่อลังการมาก ลำโพงรวมกันทั้งหมดเนี่ยมากกว่า สี่ร้อย ตัว มีรายงานออกมาว่า พลังเสียงที่เปิดพร้อมกันเนี่ยดังถึงระดับ หนึ่งร้อยสี่สิบ เดซิเบล คือดังชนิดที่เครื่องบินเจ็ตกำลังจะ take off เลยนะ แล้วรัศมีทำการของเสียงเนี่ยได้ยินไปไกลถึง สามสิบ กิโลเมตร โอ้โห คือคนที่อยู่ห่างออกไป สามสิบ กิโลเมตร ยังได้ยินเสียงจากตรงนี้ครับ คิดดูแล้วกันว่ามันจะดังขนาดไหน แล้วเพลงที่เขาเปิดคืออะไร ไม่ใช่เพลงแดนซ์ตืดนะครับ แต่เป็นเพลงชาติไทยที่ดังกึกก้องไปทั่วทั้งชายแดน ตามมาด้วยเพลงสยามมนุสติ เพลงปลุกใจต่างๆ ที่ฟังแล้วเลือดรักชาติมันสูบฉีด นอกจากเพลงแล้ว พวกเขายังเปิดสารคดีประวัติศาสตร์เกี่ยวกับค่ายผู้ลี้ภัยเขมรในอดีต ฉายภาพยนตร์ เปิดเสียงต่างๆ นานา เพื่อเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ในการปกป้องอธิปไตยด้วยเสียงของชาติ ผู้ที่มาร่วมกิจกรรมทุกคน ยืนยันเป็นเสียงเดียวกันเลยนะครับว่า พวกเขามากันเอง ไม่มีใครจ้าง ไม่ได้มีเจตนาทางการเมืองอะไรทั้งสิ้น แค่อยากจะมาแสดงพลังในฐานะคนไทยคนหนึ่งที่รักและหวงแหนแผ่นดินเกิด และก็อยากจะส่งเสียงไปบอกฝั่งตรงข้ามว่า เราคนไทยไม่ยอมนะ และก็หวังว่าการกระทำครั้งนี้ จะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศ กลับมาสู่จุดที่ถูกต้องและดีต่อกันในอนาคต เรื่องราวมันเข้มข้นขนาดนี้ แน่นอนว่าต้องมีปฏิกิริยาจากฝ่ายต่างๆ ตามมาอย่างแน่นอนครับ เรามาเริ่มจากฝั่งคนไทยในพื้นที่กันก่อน ชาวบ้านที่บ้านหนองจานจังหวัดสระแก้วที่เป็นคนได้รับผลกระทบโดยตรงมาตลอด พวกเขาพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยครับว่า สนับสนุนการกระทำครั้งนี้เต็มที่ พวกเขารู้สึกว่าในที่สุดก็ได้มีการตอบโต้กลับไปบ้าง หลังจากที่ต้องทนกับการถูกรุกล้ำ ถูกยั่วยุ และสร้างความเดือดร้อนมาเป็นเวลานาน นี่คือเสียงสะท้อนความอัดอั้นของพวกเขาครับ ชาวบ้านหลายคนยังบอกอีกว่า ฝั่งกัมพูชาพยายามสร้างภาพให้ตัวเองดูน่าสงสาร พยายามบอกชาวโลกว่าตัวเองเป็นเหยื่อ แต่ในความเป็นจริงแล้วพวกเขาต่างหากที่เป็นฝ่ายเริ่มเข้ามาก่อน ทีนี้ตัดภาพไปที่ฝั่งกัมพูชาบ้าง โอ้โห สื่อของเขารวมถึงรัฐบาลออกมาประณามการกระทำของฝั่งไทยเราอย่างหนักเลยครับ พยายามปั่นข่าว เล่าเรื่องให้ชาวโลกฟังว่า ชาวบ้านของเขาเนี่ยทุกข์ทรมานมาก นอนไม่หลับเลยเด็กเล็กคนแก่ได้รับผลกระทบทางจิตใจอย่างรุนแรง แถมยังอ้างอีกนะครับว่า พื้นที่ตรงนั้นเป็นของกัมพูชามานานแล้ว แล้วก็ได้รับการสนับสนุนจาก ยู เอ็น ด้วยนะ หืมไปเอาความมั่นใจแบบนี้มาจากไหนกันเนี่ย เรื่องนี้มันก็เลยกลายเป็นประเด็นถกเถียงใหญ่โตในหมู่นักสิทธิมนุษยชนด้วยครับ คือแบ่งเป็นสองฝ่ายชัดเจนเลย ฝ่ายหนึ่งอย่างคุณอังคณานีลภัยจิต และคุณสุนัยภาสุข ก็ออกมาประณามฝั่งไทยเราว่า การกระทำแบบนี้มันคือการทรมานทางจิตใจนะ มันโหดร้ายนะ แต่อีกฝ่ายหนึ่งครับ ท่านอดีตผู้พิพากษาวสิทธิ์ติงสมิต ท่านก็ได้ให้ความเห็นในมุมของกฎหมายไว้อย่างน่าสนใจมากครับ ท่านบอกว่าการกระทำครั้งนี้เนี่ย
มันยังไม่ครบองค์ประกอบของการทรมานตามกฎหมายไทยและกฎหมายระหว่างประเทศนะ เพราะอะไร ก็เพราะว่าคนที่ไปเปิดลำโพงเนี่ยมันเป็นเอกชน เป็นประชาชนธรรมดา ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ของรัฐไปทำ อ่า พอฟังแบบนี้แล้วก็เห็นภาพชัดเจนขึ้นเลยใช่ไหมครับคุณผู้ฟัง มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วครับคุณผู้ฟัง เรามาดูกันว่าเรื่องราวทั้งหมดนี้ มันให้บทเรียนอะไรกับเราบ้าง จริงๆแล้วการใช้เสียงเป็นอาวุธทางจิตวิทยาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องใหม่เลยนะครับ ในโลกนี้มีคนทำกันมาแล้ว ตัวอย่างที่ชัดที่สุดก็คือเกาหลีใต้กับเกาหลีเหนือครับ เกาหลีใต้เคยใช้ยุทธวิธีนี้มาแล้วถึง สาม ครั้งใหญ่ ๆ เลยนะ เขาเอาลำโพงยักษ์ไปตั้งที่ชายแดน แล้วก็เปิดเพลงเคป๊อปเปิดข่าวสาร เปิดเรื่องราวโลกภายนอกให้ทหารและประชาชนเกาหลีเหนือฟัง ซึ่งตอนนั้นก็ไม่มีใครในโลกออกมาประณามนะครับว่ามันเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมหรือเป็นการทรมานอะไร นี่ก็แสดงให้เห็นว่าสงครามเสียงเนี่ยมันเป็นกลยุทธ์หนึ่งที่หลายๆประเทศเขาก็ใช้กันเป็นเรื่องปกติ
กลับมาที่เหตุการณ์ของเรา ปฏิบัติการลำโพง สี่ร้อย ตัวในครั้งนี้ มันได้สะท้อนให้เห็นถึงความรู้สึกของคนไทยทั้งประเทศเลยครับ ที่สุดจะทนแล้วจริงๆ กับการถูกบุกรุก การถูกยั่วยุซ้ำแล้วซ้ำเล่า ถึงแม้ว่าจะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากบางกลุ่มอยู่บ้าง แต่คนไทยส่วนใหญ่ก็มองว่า นี่แหละคือวิธีการตอบโต้ที่สงบ และไม่ใช้ความรุนแรงที่ดีที่สุดแล้ว เพื่อเป็นการส่งสัญญาณ เป็นการกดดันให้ฝั่งกัมพูชายอมรับความจริง แล้วหันหน้ามาแก้ปัญหานี้กันอย่างจริงจังสักที ส่วนฝั่งกัมพูชาแหละครับ ที่พยายามจะเก็ตทับ พยายามจะตอบโต้ด้วยเสียงเหมือนกัน สุดท้ายก็ดันมาเจอกับอุบัติเหตุสุดพีคลำโพงล้มทับคนขับรถไถของตัวเองซะงั้นทำให้แผนการทุกอย่างต้องพังทลายลง แล้วกลายเป็นเรื่องที่คนไทยเอามาพูดถึงกันอย่างกว้างขวางเลยครับว่า ยังไม่ทันได้เริ่มแข่ง ก็แพ้ภัยตัวเองไปซะแล้ว เรื่องราวทั้งหมดนี้ก็สอนให้รู้ว่า บางทีการตอบโต้ที่ดีที่สุด อาจจะไม่ใช่การใช้กำลังเสมอไป แต่อาจจะเป็นการใช้สติปัญญา ความสามัคคี และพลังเสียงของคนทั้งชาติก็เป็นได้ครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของข่าวสุดพีคในวันนี้ครับคุณผู้ฟัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง จะได้รับแจ้งเตือนเวลาที่ผมส่งอัปเดตข่าวใหม่ๆ ไปให้ คุณจะได้ไม่พลาดเรื่องราวเด็ดๆ แบบนี้อีกสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ